พี่ลงกดดังนะกันนะ
อะไรไอ้เหี้ยเนี่ย
นะรอมาดิครับ เพื่อนมาไอ้สัตว์
เอ้า เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เว้ย
ตายปะ
ตายแล้วตายหมดแล้ว เจอกู
แล้วผมตายได้ไงวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้ฆ่าไหนนะพี่ไม่ได้ยิงไหนด้วย พี่จะยิงไหนยังไงได้วะ
หัวไม่หน่วงเลยเหรอผมอะ
ไหนโดนยิง มันก็มาเอา quest เหมือนเรานี่แหละ ตอนแรกพี่จะไปเข้าด้วยแล้วไง แต่นายถามว่าไล่เฮียนี่ล่ะ อันนั้นแหละ ในบ้านไม่มีปืนอะไรเลยเข้ากระดังเลยนะ เข้ากระดังไปเลย
โอเคโอเค
ไม่มีปัญหาเหี่ยวอะไรสักอย่างเลยไม่มีเลย เข้ากระดังไปหาของเลย เมื่อกี้ทำไมนายโดนปืนพกแพ้วะงงวะ
มันมีสองตัวดิ
ตัวเดียว
ถ้าอะไรอีกตัวหนึ่งอะ
อีกตัวนึงมันเพิ่งเดินมา
ไม่รู้นะตอนนี้ เอ้ยเหรอ
เอาเลยใส่อ๋อนายได้แล้วไงได้ไงวะ ฮะทำอะไรมาถึงได้ไงฮะ
โธ่ เปิดได้เลยสองอันอะรัวๆเลย
สุดยอดเลยครับ อยากชอบเลยครับ เมื่อกี้ปืนไหนพี่หาไม่เจอสักกระบอกเลย อะไร762เหรอ
เอาไปไหนวะปืนผม
ไม่ต้องเล่นไอ้นั่นน่ะ แตกไปซะสองตัวนั้นน่ะ อีกตัวนึงมันน่าจะรอดไม่ถึงนะหรือไงไม่รู้มันวิ่งมาที่หลังอะ เอา เรียบร้อยดาโก้หลุด ไม่หลุด อุ้ยตังเพียบเลยอะไรเนี่ย แหม คุยกับสาวลืมพี่เลยนะ
ฮะ
คุยกับสาวมาเหรอครับ
เปล่าครับปรับภาพอยู่
โอ้ก็ โอ้เจอปืนต้องใช้ต้องปลดพอดีเลย ไปรับไปก่อนดีกว่า
ไม่เห็นมีปืนผมเลยว่ะ
น้องเฟสอยู่ไหนละจ๊ะ บนสะพานนี่เลยเหรอจ๊ะ โอ้โห สงสารพี่โกนะพี่ไนท์โยนแล้วอ๋อ <laughs>
โอ้ ทำไมเกาะสามมันออกบ่อยจังเลย
เออที่อยากจะได้ไม่มีให้อะ ไนท์มันชอบนี้แหละ ช่วงมันติดสาวใหม่ๆนี่นะแบบมันเพื่อนฝูงไม่รู้จักเลย
ไปแล้วไปเรื่อยแล้ว
<laughs> ใส่ไฟ
เล่นด้วยกันมาตั้งนานโอ้โห
<laughs>
ไม่เคยทิ้งกันเลย สมัยนู้นละ
เล่นทั้งวัน ไป เอาไงดีเอาไงดี
ปามปามปาม หลังนี้กัน
ทิ้งเลย หมดประโยชน์แล้ว
มีคนมีคน
ไหน
มีคนฟาร์มไปแล้ว
โอ้
มันจะมีหลุมตรงนี้ไหมเหรอ
มันสุ่มไหนมันสุ่ม
เนี่ย มีตลอดเลย
เหรอ ทำไมตอนนั้นพี่มาไม่เจอเลย
ใช่ใช่ รอบนี้อาจจะเจอครับโชคดี
เฮ้ยตรงไหนมันสตองโฮวะเมื่อกี้โอ้ยนี่ไหนสตองโฮอย่างนี้เลย
ไปดิผมตายไม่ได้แล้วนะต้องชุบผมนะ
อ้าวเหรอ ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวผมไปบวกให้ โมงให้ก่อนเนี่ยผมอะ
อย่า
สบายสบายเฮ้ยรถ
<laughs> เหมือนหมาวิ่งไล่กัดล้อรถเลยเราอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้วิ่งตามรถ
เจ็บโดนเกาะไปเกาะม่วง วันนี้พี่โก
คนนั้นเหรอ
ใช่ใช่
ไม่มี
อ้าว ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เชี่ย
ไม่เห็นนะ ในบ้านนั้นเลยเหรออ๋อเห็นแล้ว
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านละ
โผล่มา6,000 ไม่
ไม่โดดฟังแบบในบ้านนี่แม่งน่าเบื่อว่ะ
มันก็รอเข้าสตองโฮแหละไหน สองตัวนี่หว่า สองตัวเลยอะไปชุบในก่อนดีกว่า
มีตังค์เหรอครับ
เนี่ย 6,000เนี่ย
นี่ 6,800เลยดีกว่าที่โคตรรวยอ่ะ
แต่ถือปืนหนักสองกระบอกเลยเฮีย โอ้
ข้างนอกบ้าน
ใช่ใช่แต่พี่มันมี UAV ไง นั่นไงไอ้สัตว์เห็นกูด้วยแน่ๆไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ย
เอาไว้ให้ไปตรงไหน
เข้าตึกนี้ก่อนเข้าตึกนี้ก่อนเอาปืนพี่ไป ตึกพี่อยู่อะ เอาไปแม็กนึงเลยอ่ะพี่วางเงี้ย ไอ้จีนสิ พี่ก็มีกระบอกนึงอะมันไม่มีอะไรให้เลยอะ ได้กันก่อนนะพี่เอาโดนเปิดก่อน ในตองโฮเห็นเอ้ยเชี่ยไม่ติดแล้วสองตัว ตัวนึง ไอ้เนี่ยเข้ามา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 ละ เข้ามาละ ไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ตัวที่ยิงไหนแหละ หน้าห้องเราละ
ใช่ใช่
มึงก็ไปตีไอ้ควายจะต้องโหยงั้นนะมึงก็วิ่งไปเอา
ไปแดง
ต้องรอ อันนี้จากสตองโฮยิงโอ้โหชัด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 มาก โอ้โหเหี้ย คอแตกไปแล้วไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละ ข้างล่างยิงมาโดนข้างล่างยิงมาโดนข้างล่างเจ็บ
มีตรงนี้
วิ่งมาของไม่กูจริงไอ้ควาย
ขอบใจนะ
ขอบใจจริงๆ หมดเลยได้หมดเลยโอ้ พวกนายนี่มันใจดีจริงๆเลยนี่ <laughs>
ไปสตองโคหลอดแล้วนะเราอะ
เดี๋ยวก่อน รอเช็คก่อนนะอย่าวิ่งเทเลอร์ทล่าไป นี่ก่อน โอ้
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกูโดน
เอาอันนั้นมันหมดเวลานะมันหมดเวลา ไป
กระสุนหมดกระสุนหมด
เอาไปประชุมนึงก่อน ได้เท่าไหร่เนี่ย
150
เปิดอยู่ปะวะ ล็อกอะ รีบเอารีบไปดีกว่า
ตรงไหนวะ
เอ้าอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
ทางข้างนอกทางข้างนอกขึ้นไปข้างบนเปล่าวะ โอ้ไม่มีกุญแจสัตว์เอ้ย เออ จะต้องรอเวลาวะเนี่ยหรือไงวะ
ซื้อปืนเถอะทั้งนั้นอะ ต้องฆ่าอีกคนนึงอะ
อ๋อที่ข้างล่างไง หรือว่ามันยิงอยู่แก พี่ฆ่าแล้วพี่ฆ่าแล้วเอาเลยไหนกดเลย มีคนมาเปล่าเนี่ย พี่มีวีเปิดไหมเปิดไหม
ไป
พี่หลังเดิม
นั่นเป็นบอทนี่หว่าตรงนั้นอะ
ไอสองนั้นไม่ใช่บอทอยู่หลังเราแล้ว โอ้โห ลงนะลงออก เพิ่งไปบวกมัน โอ้โหสัตว์เอ้ยฉลาดชิบหาย หวยเฮีย ไอสัตว์เอ้ยเป็นโรคเฮียอะไรพวกมึง ไป ตายสิฮาไอสัตว์ ตัวอยู่ไหนวะมึงไงไอสัตว์
ไม่รู้อยู่ไหนวะ
แตกไปหนึ่งตัว เพื่อนอยู่ไหนไอสัตว์เพื่อนอยู่ไหน เฮ้อชิบหายหน้าตีน ไหนเกาะพอเปล่าพี่มีเกาะให้นะเกาะ
มีอยู่มีอยู่
ไม่เราไม่ไปรูดมันนะปล่อยแม่งก่อน
มา นี่เลยตายเหมือนเดิม
เข็ดและเรื่องรูทของศัตรูเนี่ย
อ๋อเรายังไม่ขาดเราเนี่ยแต่กระสุนผมมาน้อย80 นัด
ต้องขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรอ๋อดับล่วงลงตรงไหนลงใกล้ๆกูอีกไป
ไปโหลดเอา
เอาทำไมอีกวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไปเอารถไปเอารถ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 
เออเราไปเอาไอ้ดอกทำไมอีกวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เอาแม่ง เปิดไปเลยปะหรือว่าไม่เปิด
เปิด เอาไงเอาพี่จะเอาโค้ดพี่จะเอาโค้ด ไปนี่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 ไป ความสมองให้ความสมองแล้วไปไปเข้ามาเข้าไอ้สัตว์เอ้ยเข้าบ้านก่อนนะ เฮียกระสุนไม่พอวะ
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้ อยู่ไหนอ๋อจากฮอไอ้สัตว์กระสุนพี่ร่วงหมดเลยไอ้สัตว์เอ้ย ว่าไง
ต่อแตก
คือตึกนี้ก็ได้มั้ยสองชั้นเนี่ย คือตรงไหนสองชั้นเอาตรงนี้ เฮ้ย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  ไปเก็บสโมกกูหายเฮียสโมกกูหายไปแล้วไปเก็บเฮียอะไรเนี่ย
เรามารีเลยนี่ตรงนี้มีคนโหลดเอามีคน
ไม่ เดี๋ยวก่อน พี่อ๋อไม่รีแล้วพอพี่ไปเปลี่ยน perk ไอสัตว์เอ้ย โว้ยเออ
อ๋อ
เว้ย มาใช้ Ghost ไงลืมไปเลยเฮียว่าเราต้องใช้อันนี้กัน เว้ย
เนี่ยตรงข้างหน้าเรามีคนหนึ่ง
พี่ไม่เห็นใน mark ในแผนที่เดี๋ยวให้ดูหน่อยดิอ๋อเห็นแล้ว
แถวๆเนี้ย
พอแตก อยู่หลังไอ้ถังน้ำนี่แหละมันโดนตีหนึ่งจริงไหน แตกไหมมั้งไอ้สัตว์ อ๋อไอ้ตัวนี้ไอ้สองคนเลย แตกไปแล้วตัวนั้นที่วิ่งเมื่อกี้ เสียงมันคนมันเข้ามาหาเราเลยว่าเมื่อกี้ เราไปบ้านทางนู้นไหม
ไปเลย
ไป ดีกว่าอยู่แถวนี้ว่ะเฮีย รถมาพอดีเลยเฮีย เฮ้ย อ๋อ ไปเข้าบ้านดีกว่า รถมันจอดเอาไอ้ดอกตรงไหนไม่รู้
กระสุนเหลือ100 นัดเองวะ
เลยนะ
ข้างล่างกล่องไหน
กล่องเกาะเฮีย พี่ถือกันมาไงพี่ถือนั้นไอ้ชุบตัวเอง ปืนชุบ
อ๋อโอเค
ปืนให้ล่วงพี่ก็จะยิง ได้ ไม่น่าไปเปลี่ยน perk เลยสัตว์เอ้ยไม่น่าไปเก็บไอ้ดอกอ่ะพี่ตัวพี่เองอ่ะ เมื่อกี้เกือบพานายตายด้วยเฮีย <laughs> คนละขับรถเกือบตายครับเมื่อกี้
นี่มีสองคน
เราไม่ต้องไปดักบ้านหลังนี้หรือจะอยู่บ้านหลังนี้
ตรงนี้มีสองคนอย่างละสองเลยตรงที่ mark อ่ะ
ดูใน map ดิ map อ๋อไกลอยู่ แล้วมันจะเข้าบ้านหลังบ้านอ๋อ
มันจะเข้าบ้านแถวๆเราหรอปะ
perk ในสแกนขนาดไหนเหรอไกลขนาดไหนเหรอ
เหมือน UAV เลยสแกนแบบนั้นอ่ะ
เหี้ยโกง
ไกลเหมือนกัน
มันก็คือ UAV ติดตัวแหละ
ขยับมาทางนี้ได้ไอ้เนี่ย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอเคป่าฝั่งข้ามถนนนู้น ไอ้สัตว์มันรู้ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
ไม่เห็นเราได้ไงวะ
ชั้นล่างชั้นล่าง ลงชั้นล่างไหน เดี๋ยวเสียงโดน
ไปเก็บโหลดเอามาดิ
พี่ไม่เห็นมันนะ
เพื่อนผมไม่สแกนหรอกต้องมีคนใช้ UAV ก่อน
ขอนอนฟังก่อนแล้วกัน บ้านข้างๆอ่ะเผื่อจะมีไม้อีก บ้านข้างบ้านข้างฟังมา มันอยู่ไหนมันคว้างมาได้ไงวะลูกระเบิดอะ
ไม่รู้ไหมบนฟ้าหรือเปล่า ไม่ใช่
บ้าเหรอ ระเบิดจอแพง
ใต้ตีนแล้วอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วอุ้ยสัตว์เลย บ้านหลังนี้แหละตรงเนี้ย ดาวดาวดาวพี่ใส่นะพี่ใส่นะ มี
เชื่อเลย
ตายหมดตายหมด
โดนระเบิดผมอ่ะ
โอ้ยไอ้สไตไอ้สัตว์ของชอบ พัตเตอร์ ใส่ครับเอาแม่งหมดอะ ของกระสุนเอ้ย ออกนะออก
กล่องอะไรอ่ะ
กล่องกระสุนกล่องกระสุน ต้องอ้อมแบบไหนไอ้เหี้ย มันมีตัวทางที่มันเล่นเราก่อนหน้าที่มัน ลงไอ้สไตก่อนหน้านี้มาไหน มันตอดเรามาเมื่อกี้
เอากระสุนก่อนแป๊บนึง กล่องไม่ต้องโยนอะไรละเก็บไปก่อน
เมื่อกี้ดาวปุ๊บพี่เขาชาร์จเลยสัตว์ มันต้องอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวผมฟันระเบิดติดด้วยเมื่อกี้ ระเบิดแปะโดนมันอะ
โดยตัวที่ดาวเนี่ยมามันกำลังพี่เห็นตัวที่ดาวมัน
ไม่รู้โดนตัวไหนไม่รู้อะ
ตัวดาวเพราะเห็นตัวดาวมันแองแบงแล้วไอ้นั่นยืนมองเพื่อนอยู่เลย ไอ้ตัวที่ยิงซ้ำใหม่อะ
มันขึ้นด้วยคิวด้วย มันขึ้นด้วยคิวนะ
ใช่ เอาไม่ไปฝั่งนู้นเหรอ
ปกติพี่บอกเราได้คิวไม่เหรอพี่บอกเป็นคนยิงกระดาวอ่ะ
ไม่ บนเขายิงมา อย่าขึ้นไปนะอย่าขึ้นไปไอ้สัตว์ขึ้นไปนะ
นี่ผมขึ้นมาแล้ว
นายคือบนนั้นเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ้าพี่ไม่ได้เก็บ airstrike มาอีกอันนึงว่ะพลาดเลยสัตว์
ผมเก็บมาให้
มาเบิกได้สแกนไหม
มา สแกนเดี๋ยวจะบอกให้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ตึกเนี้ยตึกข้างหลังเราเนี่ยมีสองคนนะ ตรงนี้มีอีกสองคน
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้นะมันเก็บแทนของไม่ได้วางเงี้ยวางเงี้ย
ผมเก็บไปทั้งนั้นนะ
เก็บไปเก็บไปโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วตัวนึง
ตึกเนี้ยมีตึกนี้มีสองคนตึกเนี้ย
ตัวนี้ตัวนึง ไปตัวนี้เข้าตัวนี้เข้า ไป
เราจะ
ออกมุมนี้ดีกว่าไหม มุมไหนไหนออกมุมไหนนะ
ตรงนี้ ไม่ได้ต้องขึ้นไปอีกนิดนะ มีคน
ข้างล่างตัวนึง ไม่ได้พี่ชุบได้ ข้างหน้าพี่ตัวนึงสองตัวได้ข้างหน้า เยี่ยวงไอ้สัตว์ ไม่เติมเกาะแล้วหนูทำไมทำอะไรเนี่ย ตัวพี่ใหม่ตัวพี่อะ
ของใครวะ ใครน่ะ โดนด้วยว่ะ เหลือสองคนสุดท้ายพี่บอก
ไหนเวลาถ้าขึ้นมามันจบเลยนะตรงนั้นนะจบเหตุนะ โอ
จบละ
้ เหลือตัวเดียวเมื่อกี้พี่จะเข้าไปแล้วแต่มันบวกตีพี่อยู่ไม่ใช่ ก่อนนอนนะครับมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
อ่า
<laughs> โอ้ได้คลิปแล้ว เฮ้ยมันดีวะรอบนี้นะ
จริงจริง
คัตเตอร์เมื่อกี้เหรอที่นายถามว่าของใครของพี่เองแหละ
ใช่ใช่
นายไม่เจ็บนายจะไม่เจ็บ
ใช่ใช่ไม่เจ็บไงแต่ตกใจไง
เออแต่พี่เข้าไม่ได้ไง ดูสีเอา
ก็ตกใจไง